เธอมาแต่ไส หันหน้ามาเบิ่ง มีความผิดใช่ไหม แม่นอยู่บ่ เธอไปเยี่ยวใส่ไสมา ฮะ ไปเยี่ยวใส่ไส ไผไปเยี่ยวไว้อยู่ทางหลังน่ะ เงยหน้าขึ้นเดี๋ยวนี้ มองกล้องสิ มีพิรุธ ไปกินข้าวหลังบ้านไป ไปเล่นอยู่หลังบ้านพู้นไป ไปไวๆ ไสเบิ่งหน้ามันไกลๆ เบิ่ง เงยหน้าขึ้น เงยหน้าขึ้นเดี๋ยวนี้ มองกล้อง สิเฮ็ดหยัง ยกมือขึ้นมาหยัง ฮะ <laughs> แนมหน้า แนมหน้า มองกล้องดีๆ ตาแบ๊วๆ เร็วๆ ไปเล่นหลังบ้านไป ไปเล่นหลังบ้านเด้อ